ARR คืออะไร ADR คืออะไร สองคำนี้เหมือนกันไหม ARR ใช่ ADR ADR ใช่ ARR หรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมฝากกดติดตามและกดหัวใจด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่มาเราจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ARR คือ Average Room Rate นะครับ ADR คือ Average Daily Rate นะครับสำหรับคนที่ทำงานมานานๆแบบผมเนี่ยทำงานมาเกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะรู้จักดีนะครับคือ ARR Average Room Rate นะครับคือค่าเฉลี่ยห้องพักนะครับแต่ว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนเป็น ADR นะครับเพราะว่า ARR จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมันซ้ำกับคำหนึ่งคำครับคือ arrival ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยพอเราใช้ ARR เนี่ยในบางบริบทบางความหมายเนี่ยมันไปทับกันไปซ้อนกันไปเหมือนกันเราเลยไม่ใช้นะครับแล้ววันนี้ก็เลยมีการบัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาคือ ADR นะครับ ADR คือ Average Daily Rate นะครับเพราะฉะนั้น ARR Average Room Rate หรือ ADR Average Daily Rate นะครับคือค่าเฉลี่ยรายได้ห้องพักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็นคำเก่ากับคำใหม่แค่นั้นเองคราวนี้เรามาดูสูตรกันสูตรของการคิด ARR และ ADR นะครับเหมือนกันนะครับคือ total room revenue หารด้วย total room occupied นะครับหรือรายได้ค่าห้องทั้งหมดหารด้วยห้องที่มีแขกพักอยู่นะครับก็จะได้ ADR หรือ ARR ออกมานะครับ